Golf Star โดย Idemitsu สุดยอดน้ำมันเครื่องจากประเทศญี่ปุ่น วันนี้เราได้รับเกียรติอย่างยิ่งจากอดีตนักเทนนิสระดับโลกของไทย มาพร้อมกับลูกสาวซึ่งกำลังน่ารักคุณภราดรศรีชาพันธ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับสวัสดีครับให้เกียรติครับ
แล้วลูกสาวน้องเชอรีนพันนรินทร์ศรีชาพันธ์ รู้จักป่ะ ชื่ออะไรตัวเอง
เอ่อ
ชื่ออะไรคะ
เชอรีนใช่ไหม
เชอรี
เชอรีน
นค่ะ
เชอรีนเรียนโรงเรียนชื่ออะไรคะ เชอรีนนี่แค่อายุหกขวบเท่านั้นเองนะครับ นะครับเชอรีน
ชื่ออะไรคะ
โรงเรียนชื่ออะไรครับ
โรงเรียนชื่ออะไร
เออโรงเรียนชื่อ อเมริกัน
โรงเรียนอเมริกัน
อเมริกันนะ
แบงคอก
อเมริกัน of Bangkok American School Bangkok เอ
บอลสมัยพี่อ่านข่าวกีฬาเนี่ย
เอส บี ครับ
พี่ก็อ่านข่าวเทนนิสพวกบิยอนบอกพวกแพทแคสพวกอะไรพวกเนี้ย แล้วมีความคิดอยู่ว่าวันหนึ่งเนี่ยเมื่อไหร่นักเทนนิสไทยจะไประดับโลกแบบนั้นบ้าง พอรุ่นภราดรมีภราดรกับมีแทมแทมาริน
ธรรมลีนครับ
นะครับ ขึ้นไปถึงระดับนั้นโอ้โหเราดีใจว่าวันนี้เด็กไทยเราไปถึงระดับโลกแล้ว
อืม
แล้ววันที่ดีใจที่สุดตอนนั้นพี่เป็นสส ประชุมสภาอยู่ และตอนนั้นท่านท่านนายกทักษิณเป็นนายก
อ่าอ่าครับ
ไปถึงสภาท่านนายกทักษิณทักพี่
อืม
จักเมื่อคืนดูวิมเบิลดันว่า บอกดูสิครับไม่ดูได้ไง เฮ้ยภราดรมันชนะอากาซี่
<laughs>
โอ้โหเก่งจริงๆเลย
ครับ บอลแล้วกันนะครับรู้จักบอลลูกสาวมาเนี่ยเพราะว่า
ครับ
ทุกคนเนี่ยเห็นใน Facebook นะฮะ Instagram ของของ บอล ช่วย train กับลูกเล่นมาด้วยกันเล่นกอล์ฟมาเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย วันนี้เลยแบบ ได้ top professional ในกีฬาเนี่ยนะครับ มานั่งอยู่กับเรา
อืม
แล้วก็มีหลานมาด้วยนะอย่าลืมนะอย่างอย่างอย่าง เอ่อนักกอล์ฟสองสาวเนี่ยนะครับที่จำกันได้ ที่พ่อเป็น ปีเตอร์คอด้านะฮะ
ครับครับ
อืม
เนลี่คอด้ากับ
เนลี
เจสสิก้าคอด้าเนี่ย คือ
มีน้องชายเล่นเล่น
มีนักชายเล่นเทนนิสด้วย
เล่นเทนนิส อืม
คือเราดูแล้วนี่ครับเราจะรู้เลยวินัยของระดับ top ของโลกที่เป็นพ่อแล้วเนี่ยได้ train ลูกมาได้เป็นเจสสิก้าคอด้า แล้วก็เป็นเอ่อเอ่อ สองสาวเนี่ยนะครับเก่งมากแล้วลูกชายด้วยวันนี้เลยแบบอยากได้บอลมา
ครับ
คือบอลนี่เป็นแบบ
อืม
top professional ของโลกมีการ training มีการ preparation การเตรียมตัวในการเล่นในการซ้อมมากมายเนี่ยผมเคยเล่นกอล์ฟกับเขา คือก่อนอื่นก่อนจะไปเล่นเขา
ตอนนี้เป็นโปรแล้วไม่ใช่เหรอ
เป็นโปรเป็นโปรแข่งขันแล้ว
ครับ
อ่า
เขามีการยืดเส้นยืดสายก่อนลงไปเล่นนะนะเล่นเสร็จปุ๊บมีการ warm down อะไรต่างๆคือ top professional ส่วนผมผมก็ warm up เหมือนกันคือผูกเชือกเท้าปุ๊บ tee off เลย นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะได้
ครับ
top อย่างอย่างเข้าของโลกเนี่ย
ครับอ้าว
ทำไมถึงมีการ train ลูกยังไงวิธีความคิดยังไงได้มาคุยกันในวันนี้พี่อยากเชิญนะ
แล้วทำไมถึงเลือกกอล์ฟที่ถามอยู่
เออ
ทำไมถึงเลือกกอล์ฟคือทำไมถึงเลือกกอล์ฟให้น้องเชอรีนเพราะว่าเอ่อจริงๆแล้วอะ
เมื่อกี้ อ่า
พื้นฐานเทนนิสเราแน่นมากครับแล้วก็แล้วก็โชคดีว่าเราก็ไปหลงรักกีฬากอล์ฟอยู่ช่วงหนึ่งจนตั้งเป้าของตัวเองว่าอยากเป็นโปรกอล์ฟให้ได้
อืม
อืม
แล้วระหว่างเวลานั้นเราก็เราก็ซ้อมแล้วก็ได้แข่งแล้วก็มีประสบการณ์ในกอล์ฟก็ก็มีอยู่พอสมควรแล้วก็พอวันหนึ่งเนี่ยเอ่อน้องเชอรีนอายุได้สักสามขวบ
อืม
ครับ
ช่วงนั้นผมก็กลับมาเล่นกอล์ฟ
อืม
กลับมาเล่นเพราะว่าเนี่ยเพื่อนๆชวน เฮ้ยกลับไปเล่นกันหน่อยอะไรเงี้ยโอเคอ่ะกลับเล่น
อ่ามีแก๊งนี่มีแก๊งอยู่
ใช่พอกลับไปเล่นปุ๊บก็เล่นเมื่อไหร่หยุดไม่ได้เมื่อนั้นคือเล่นวัน
พวกโปรทั้งหลาย
อืม
แรกปุ๊บก็คือเล่นยาวแต่ถ้าผมหยุดวันหนึ่งถึงเจ็ดวันเนี่ยถ้าผมหยุดก็หยุดยาวเลย
อืม
ครับ
ก็เลยได้พาน้องเชลินไปที่สนามไดด้วย
อืม
แล้วก็ระหว่างนั้นเราก็ทั้งเทนนิสทั้งกอล์ฟฮะ ไปพอไปสนามเทนนิสตีลูกไม่โดน เด้งลูกตีลูกวืดไปวืดมาเฮ้ยตีไม่โดนไม่โดนแบบไม่โดนจริงจังเลยไม่
<laughs> อ่า
ครับ
ไม่ไม่มันจะต้องมี skill อะไรบางอย่างที่เด็กเล่นเทนนิสแล้วสามารถตีได้เลย
อืม
อ่าเพราะเพราะเราก็เห็นเด็กเล็กๆที่เขามาเรียนเยอะ
อืม
แล้วพอไปสนามกอล์ฟก็ให้เขาจับไม้กอล์ฟ
อืม
แล้วก็แต่ตั้งทีให้นะตั้งทีแล้วให้หวดลูกแรกอ้าว
อืม
โดน
โดนลูกลอยแบบไปตรงแบบเฮ้ยมัน
ปกติเราเล่นกอล์ฟนี่ลูกแรกในชีวิตเนี่ยไม่โดนนะ
ครับ
เออ
ก็เลยเลยมันก็เลยมีพัฒนาการนะครับว่าเอ่อจริงๆก่อนที่ให้ตีบนทีเนี่ยมันก็เอาเอาไม้เขี่ยให้มันเขามีสามารถที่จะเอาไม้เนี่ยไปโดนลูกแล้วก็เอ่อทำให้ลูกไปข้างหน้าได้
เออ เออ
เอ่อพอมันเราเทียบกับเทนนิสแล้วเฮ้ยเทนนิสไม่น่าใช่ skill เทนนิสไม่น่าใช่แล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งผสมว่าเราอยากให้เล่นกอล์ฟอยู่แล้ว
เออ
อ่า
เพราะว่าเพราะว่าหลายๆอย่างอย่างที่ทราบว่าเทนนิสมันใช้ร่างกายเยอะเนอะ
เรื่องการเยอะแล้ว
เออ
ใช่
ก็
ก็เหมือนกับภราดรถ้าเลือกได้
ครับ
ก่อนที่จะเป็นนักเทนนิสเนี่ย
เอาเล่นอะไรให้เล่นอะไร
คิดว่า เลือกให้เล่นอะไร
<laughs> ถ้าย้อนกลับไปได้นะ
แล้วตอนเด็กๆนี่มีกอล์ฟกับเทนนิสเอาเอาอะไร
อ่า
ก็น่าจะต้องเล่นกอล์ฟแล้ว
<laughs> มันนะสนุก
<laughs> เนี่ย
แล้วอย่าง life long lifetime ในการเล่นเนี่ยที่ยังเก่งได้นาน
ใช่
ใช่ ผมเคยเล่นตามหลังเนี่ยได้ข่าวว่าพาห้าในสองออนหมด
นะครับ
นะ
เขาเป็นโปร
ตอนนี้ carry เท่าไหร่ของคุณภราดรเนี่ย
ตอนนี้ระยะสั้นลงนิดนึงฮะก็อยู่ประมาณสองแปดห้า ครับแต่ตอนสมัยที่ที่เล่นตอนที่ยังเล่นแข่งเรื่อยๆครับ
อืม
ถึงสาม
ก็สามสามสามร้อยสิบมีฮะ
อืม
แข่งแข่งตอนนี้ก็คือแข่ง professional แล้วใช่ไหมไม่ใช่
แข่งค่าย
amateur
ครับครับ
อืม
<laughs>
แล้วยังไงเดี๋ยวหันกลับมาคนนี้ก่อน แล้วคุณ
เชอรีน
ชลิน คุณพ่อให้ไม้กอล์ฟเล็กๆเนี่ยไปตีชอบไหมลูก
เชอรีน
ตีลูกโดนไหม
ก็โดนค่ะ
โดน <laughs> คือขณะที่เราเราคุยกันอยู่เนี่ยผมจะโชว์วงสวิงของหลานเนี่ยนะครับเพราะ
เออ
หลานเป็นอายุหกขวบก็จริงแต่มี speed ในการตีเร็วมาก
อืม
แล้วชอบกอล์ฟไหม เอาเทนนิสกับกอล์ฟเอาอะไรดีครับ
เอา เอากอล์ฟค่ะ
เอากอล์ฟนะเมื่อกี้คุยไปรอบนึงแล้ว
อืม คุณภราดรตั้งใจที่จะให้ลูกเป็นนักกีฬา
ครับ ชัดเจนครับ
และโดยเฉพาะกอล์ฟ
ครับ
ก็เลยวางแผนให้เล่นหลังจากที่เอ่อตีมาตอนสามขวบโดนลูกเนี่ย
ครับ
อืม
ตอนนี้วางแผนสำหรับลูกยังไง
คือด้วยด้วยพื้นฐานของครอบครัวศรีพันธ์เนี่ยเป็นครอบครัวนักกีฬาแล้วก็
อ่าเป็นนักกีฬาหมดอะ อืม
ผมตั้งเป้าเลยว่าถ้ามีลูกเนี่ยคือให้เล่นกีฬาให้เป็นนักกีฬา
อืม
ไม่ไม่ให้เป็นอย่างอื่นแต่ว่าก็โชคดีต้องบอกว่าโชคดีด้วยว่าเอ่อสิ่งที่เราพาเข้าไปอ่ะเราก็นึกกลับไปถึงคุณพ่อคุณพ่อชนะชัยที่
อืม
ที่พาเราไปตั้งแต่เด็กๆมันเลยถูกปลูกฝังตั้งแต่เด็กว่าเราก็ไปสนามเทนนิสเราก็รู้แหละกีฬาเนี้ยมันมันเป็นกีฬาแรกของเราเลยแล้วก็เล่นแล้วก็สนุกก็
อืม ใช่
อืม
เหมือนกับที่คุณพ่อพาไปก็คือเราก็พาน้องเชอรีนไปที่สนามไปสนามได้ไปสนามทุกวันนี้กลับมาแข่งเพราะว่าอยากพาเขาไปดูในทัวร์นาเมนต์
อืม
ให้เขารู้ว่าโอเคอ๋อสัปดาห์นี้พ่อแข่ง เดี๋ยวแต่เดี๋ยวสัปดาห์หน้าหนูแข่งนะก็จะเป็นเหมือนเหมือนจะเป็นสิ่งหนึ่งในชีวิตประจำวันที่เราจะต้องทำกันเช่นหลังเลิกเรียนเราก็จะรับน้องไปซ้อมแหละ
อืม อืม อืมอย่างฮอนด้านี่ไปดูป่ะ
ฮอนด้าปีที่แล้วไปครับปีพอดีว่าปีล่าสุดไม่ได้ไปพอดีติดแข่งพอดี
อืม
อืม
ติดน้องน้องแข่งพอดี
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวจะถามเรื่องหลานแข่งเป็นยังไงอยากถามนี้ก็คือว่า หลายๆคนเนี่ยมีลูก สี่ห้าหกเจ็ดขวบราวๆเนี้ย เรามีปรัชญายังไงที่จะเออให้เขารักกีฬานี้คงไม่ได้ฝันว่าเอ้ยต้อง แอล พี จี เอ นัดเดี๋ยวนี้ถูกไหม
ครับ
ก็คือว่าจะมีปรัชญาในหรือวิธีการสอนหรือ
อืม
train ยังไงของของ ศรีชาพันธ์ family เอ่อจากเด็กตัวน้อยๆเนี่ยหลานตัวน้อย
ครับ นะ คือให้ให้เขาให้เขาชอบอย่าให้เขาเบื่อ
ๆครับ
อืม
แล้วก็ผมว่ากอล์ฟมันเป็นกีฬาที่ซ้อมตอนไหนก็ได้
อืม
ไม่ร้อนก็ซ้อมได้
แต่ไม่บังคับใช่ไหม
ลม กึ่งกึ่งกลางกลางๆแล้วครับคือคือไม่ไม่ไม่ได้บังคับแต่ว่าให้เป็นตาราง
อืม
อ๋
อืม
ว่าในหนึ่งสัปดาห์เนี่ยวันนี้เราจะทำอะไรวันนี้เลิกเรียนเราซ้อมแล้วก็
อ แล้วซ้อมได้ทานขนมบ้างไหมครับเดี๋ยวถามตรงนี้คุณพ่อให้ทานขนมด้วยไหม
ทานค่ะ
นี่ไงมันต้องชอบตอนนี้ใช่ไหม
แล้วก็ให้รู้จักรับผิดชอบตัวเอง
ใช่ครับใช่ครับให้รู้ตารางว่าวันทุกวันศุกร์เนี่ยเราจะไปออกรอบกันเก้าหลุมตอนบ่าย
อืม
อ๋อเหรอ
อ่า
ๆใช่ครับทุกศุกร์
ตอนตอนคือตอนนี้ละ
ตอนนี้ละทุกศุกร์แล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มเพิ่มขึ้นละเป็นสองวันละแล้วก็แมตช์แข่งที่แข่งเนี่ยก็จะเริ่มเริ่มตามทัวร์นาเมนต์มากขึ้นละเป็นเดือนละสองครั้ง
อ่า อืม อืม
ฮะเพื่อที่ให้เขาเอ่อได้เจอเพื่อนๆ
ครับ
เวลาไปแข่งนี่สนุกกว่าไปโรงเรียนนะ เจอ
<laughs>
อืม
เพื่อนใช่ไหมหนูเจอเพื่อนใช่ไหม สนิทกับเพื่อนที่สนามแข่งมากกว่าที่โรงเรียน
อืม
ไม่ลินลีสนิทกับพี่อันดา
อ๋อสนิทกับพี่อันดาโอเค
โอ้นักกอล์ฟด้วยไหมพี่อันดานักกอล์ฟด้วยไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อนี่คือที่โรงเรียนใช่ไหม
ที่โรงเรียน่
เขาเพื่อนใหม
อ๋อเพื่อนใหม่
อ๋อเพื่อนใหม่
และที่เวลาไปเล่นไปแข่งกอล์ฟหรือไปเล่นกอล์ฟมีเพื่อนใหม่ด้วยไหม
ก็ ไม่มีค่ะ
<laughs>
แต่ว่าได้ทราบว่าไปแข่งเนี่ยก็ชนะติดๆมาหลายแมตช์เลยใช่ไหมฮะ
ก็เป็น
เออเล่าให้ฟังหน่อยดิว่าเวลาพาเขาไปแข่งตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันเนี่ย
อืม ครับ ครับ
เขารู้สึกยังไงเราเห็นแววเขายังไงในช่วงสักห้าขวบเนี่ย
ช่วงแรกที่พาไปแข่งเนี่ยเป็น โอ้แมตช์แรกของเขาต้องแข่งตอนสี่ขวบแปดเดือน
อ่า
แล้วก็มันเป็นแมตช์ ที จี เอ ก็เป็นแมตช์มันเป็นแมตช์ค่อนข้างที่จะเอ่อเล่นระยะไกลสำหรับเด็ก
อืม
ในรุ่นคลาส F ก็คืออายุไม่เกินเจ็ดขวบ แล้วก็พอไปแข่งเราก็รู้ว่าเออโอเคยังยังไม่ถึงเวลาที่เราจะแข่ง
ครับ
แต่ว่ายังเป็นเวลาที่เราต้องซ้อมเพิ่มประสบการณ์ให้เขา เพราะว่าคุยกันตอนห้าขวบอ่ะก็ไม่เหมือนวันนี้ วันนี้ก็คุยรู้เรื่อง
ฮะ
อืม
ตอนตอนไปแข่งที่ได้แชมป์นี่ให้ขยับซ้ายขยับขวายังยังงงอยู่เลยนะครับ
ครับ
น้องยังยังไม่เข้าใจว่าซ้ายว่าขวาแต่เขาตีได้
คืออย่าลืมว่านี่คือ
อืม
ห้าขวบนี่ยังเตรียมอนุบาลน่ะ
ใช่
ใช่ไหมปหนึ่งมันหกขวบนะ
ใช่ ใช่
ใช่
แต่เรากำลังคุยถึงว่าหลานขนาดนี้เนี่ยแต่กำลังจะปรับแล้ว
ครับ ครับ
แล้วนี่อยู่ชั้นไหนคะ
ให้ให้เข้าระบบอะไรต่าง
เอออนุบาลสามอะ
ๆนะยัง
อนุบาลสามอ่ะ
ก็เตรียมอนุบาลไงหก
ฮะ
พอหกขวบกว่าถึงจะ first grade
ใช่
ปหนึ่งอ่ะเรากำลังคุยกันเด็กตรงนี้ว่ากำลังเล่าให้ฟัง
นะ ครับแต่ว่าข้อดีของสิ่งที่เรามีคือเราเล่นกอล์ฟ
ครับ
ในระดับแข่งขัน แล้วก็เวลาเราพาลูกไปแข่งเนี่ยเราก็เราก็จะเข้าใจกติกาทั้งหมดเลย ว่าจะต้อง
อ่า
อื
ทำอะไรทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้เพราะฉะนั้นเรา
ม
อ่า
ก็ต้องสอนเขาไปด้วย แล้วแล้วผมเป็นแคดดี้เองเป็นแคดดี้เขาเองแล้วก็จะมีสิ่งที่ต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่
อ่า อ่า
เอ่อได้เปรียบอะ
ครับ
ได้เปรียบเด็กเด็กที่ไปแข่งด้วยกันบ้างในบางมุมเอ่อเช่น
อืม
จังหวะที่เราให้เขาจบเลย ไม่ต้องยืนรอแดด
อื
อืม
หรือจังหวะนี้เราเล่นก่อนได้เลย
ม
อืม
เราจะใช้จังหวะนั้นในการเล่นมากกว่าที่มายืนรอแล้วทำให้สมาธิของเด็กห้าหกขวบอะมันไม่ได้มีเยอะ
ครับ
อืม
แต่ให้เขาเล่นให้เสร็จจบให้ไวแล้วก็นั่งรอ
อืม
คือเรารู้ระบบทั้งหมดเพราะว่ามันเป็นนักกอล์ฟอาชีพอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็เป็นนักกีฬาอาชีพอยู่แล้วรู้
ครับ ครับ ครับ
ในฐานะที่คุณภราดรเคยเป็นนักเทนนิสอาชีพ
รู้ว่า อืม
นะฮะอยากให้น้องเนี่ยไปจนถึงระดับอาชีพไหม
ถ้าเป้าหมายไกลก็แน่นอนครับ ก็คือวันนี้เราให้เขาเล่นไม่ใช่เล่นออกกำลังกาย วัน
เออ
อืม
นี้เราให้เขาเล่นเป็นนักกีฬา
เออ
ให้เล่นเป็นนักกีฬาอาชีพเพราะฉะนั้นเป้าหมายมันของนักกอล์ฟไทยไม่ใช่เป้าหมายที่เอื้อมไม่ถึงแล้ว
อืม ใช่มันเอื้อมถึงแล้ว
ที่ ที่เราเห็นมาทุกวันนี้เป็นมันมือหนึ่งของโลกก็มีแล้ว
ถูกต้อง
ใช่
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็
ไม่ใช่มีแค่คนเดียวด้วย
ไม่ใช่มีแค่คนเดียวด้วยใช่เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป้าหมายในการที่ให้น้องชลีนได้เล่นกอล์ฟก็คือเอ่อพัฒนาฝีมือตัวเอง
เออ
แล้วก็เชื่อว่าถ้าเขาชอบแล้วก็รักอยู่เงี้ย
อืม อืม
เขาไม่หนีคำว่าโปรแน่นอน
มันมันไต่บันไดนะกอล์ฟเนี่ยมันไต่บันไดขึ้นไปสู่จุดสุดยอดเนี่ยง่ายกว่านักเทนนิสไหม
ใช้เวลาสั้นกว่าครับ เพราะว่าถ้าถามว่าวันนี้นักกอล์ฟผู้หญิง
สั้นกว่าใช่
เก่งๆ สิบห้า
อืม
โปจิโน่ตอนนั้นได้แชมป์ยูโรเปียนอายุ
สั้นกว่าถูกต้อง
สิบสี่
ใช่
สิบสี่ นี่ถ้าเป็นเทนนิสที่ยังเยาวชนทีมชาติอายุไม่เกินสิบสี่
ยังไม่ได้
เลยครับ
ใช่
แล้วก็มีเยาวชนทีมชาติอายุไม่เกิน สิบหก อีก
เออ
ไม่เกิน สิบแปด กว่าจะเล่นอาชีพได้ต้อง ยี่สิบ สิบเก้า ยี่สิบ
แล้วตอนบอลไปชอบกอล์ฟเนี่ยไปชอบได้ยังไง ไปเจอกีฬานี้ได้ยังไง เล่ากลับไปซิแล้วเดี๋ยวจะ
ครับ
ถามกลับไปที่หลานอีกทีว่าอยากจะทำให้หลานยังไง
เหมือน เหมือนทั่วไปนะครับที่คือพอได้สัมผัสเล่นกอล์ฟแล้วก็ชอบ แล้วก็มีเพื่อนคนหนึ่งที่เล่นเทนนิสมาด้วยกัน
ตอนนั้นเลิกเทนนิสแล้ว
เอ่อเลิกแล้ว
อืม
อ่าก็แล้วแล้วมีช่วงหนึ่งถ้าถ้าตามข่าวผมจะไปไปชอบขี่มอเตอร์ไซค์
อืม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 
อ่า
อ่ามี
แล้วก็
ใช่
อยู่พักหนึ่งพักหนึ่ง
อ่าแล้วมอเตอร์ไซค์ก็ไปแข่งด้วย
อ่า
ครับ
แล้วก็พอมาเจอเพื่อนที่เล่นเทนนิสด้วยกันตั้งแต่เด็กเขาเอ่อเอ่อชวนไปเล่นกอล์ฟแล้วก็เป็นโปรกอล์ฟ
คือเขาผันตัวเองไปเล่นกอล์ฟ
อ่า
ใช่แล้วเราก็เลยไปเล่นไปลองเล่นครับไปสนามได้นะฮะแล้วก็
อ่า
เฮ้ยตอนเด็กๆเออเราเทนนิสก็สู้เราไม่ค่อยได้นะ
เออนั่
เออ
<laughs> เฮ้ยแต่ตอนนี้เราสู้กอล์ฟไม่ได้แล้ว
น
สู้ไม่ได้
ก็เลย ตั้งเป้าหมายว่าเฮ้ยถ้าเราซ้อมมันก็น่าจะมันก็น่าจะเก่งได้นะเพราะว่าเพื่อนเรายังทำได้
อืม
แล้วก็เห็นหลายๆคนที่เล่นกอล์ฟแล้วเขาก็ต้องขยันซ้อมอะเพราะกอล์ฟไม่ไม่ไม่ซ้อมไม่ได้เลยหายลืม
อืม ใช่
อืมอืม
ครับ
เออ
ครับ
อืมกับเทนนิสเนี่ยมันหลงไหลกันยังไงเขาบอกว่าบางทีเทนนิสมัน tough เกินไปอะไรทำนองนี้ในแง่ของ professional นะ
ครับผมเชื่อว่าคนที่ได้เล่นทั้งเทนนิสทั้งกอล์ฟอ่ะ
ครับ
จะจะหลงไหลทั้งทั้งสองประเภทกีฬาเนี่ยแต่อยู่ที่ว่าพอไปเล่นแล้วเจอเพื่อนเจอกลุ่มเจอกวนที่มันถูกใจที่มันเล่นกันแล้วก็สนุกเขาเรียกฝีมือสูสีกันเนี่ย
อืม อืม อืม
มันก็เลยทำให้แบบอยากจะต้องตีตีกันใหม่ต้องต้องไปเจอมัน
มัน challenge ทุก
challenge ทุกอ่าใช่ครับครับ
ตลอดเวลา
อืม
แล้วคุณพ่อเนี่ยอยากถามเชอรีนครับ คุณพ่อเคยสอนให้ตีเทนนิสไหม
อืมก็ไม่ ก็เคยค่ะ
ก็เคยนะ แต่ว่าเราชอบกอล์ฟมากกว่า อันไหนชอบไหนมากกว่ากัน เออต้องถามพ่อดู
<laughs> ชอบอะไรตีอะไรได้ตีตีอะไรเก่งเทนนิสหรือกอล์ฟตีเก่งกว่า
อืม วันนี้อยากตีเทนนิสมากกว่า
อ๋อเหรอ
แล้วตอนชนะเนี่ย
<laughs>
เขาให้ถ้วยหรือเปล่า
เออ
ให้ถ้วยค่ะ
ให้ถ้วยเหรอ
โอ
ถ้วย้อะไรถ้วยขนมหรือว่าถ้วย
ถ้วยรางวัล
ถ้วยรางวัลใช่ไหม
เออ เป็นถ้วยรางวัล
แหมเออเพราะว่าถามอะไรถ้วยขนมอะไรอะ
เป็นถ้วยรางวัล <laughs>
แล้วแล้วดีใจไหมคะ ตอนได้ถ้วยอ่ะ
ดี ดีใจอะค่ะ
แล้วคุณปู่คุณย่าเนี่ยไปให้ดูบ้างไหมคุณตาคุณยายถ่ายรูปให้ดูไหม
เออคุณคุณเจ้าคุณยายเออเขาเขาไม่ค่อยไปดู
อ๋อ
อืม
อืม
แต่ส่งคลิปให้ส่งคลิปให้คุณปู่ตลอดให้ดูก็
เออ
อืม
ส่งคือคือสิ่งที่ผมประหลาดใจอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับ หลายๆคนคงเคยเห็นคลิป แล้วตอนนี้เราก็ให้เห็นให้ดูอยู่ด้วยขณะที่วงสวิงต่างๆ
อ่า
คือดูเหมือนหลานเนี่ยอายุหกขวบแต่ speed การตีลูกนี่เร็วมากเลยเร็วกว่าเด็กอายุหกขวบทั่วไปคือบอลมีการสอนยังไงหรือ train ยังไงเรื่องนี้ครับ
เป็นเด็กที่เป็นเด็กผู้หญิงที่มีความแข็งแรงชอบเล่นชอบเล่นปีนป่ายเล่นแบบผู้ชายอ่ะเพราะฉะนั้นพลัง
เออเออเออ อืม
เล่นต่อ
ในการ ที่เขาใช้แรงออกมามันเหมือนกับมันเป็นธรรมชาติ
โอ้ดีมากเลย
เป็นธรรมชาติแล้วเราเล่นเล่นกอล์ฟแรกๆก็คือแน่นอนมันก็มีชุดชุดกอล์ฟของเด็ก
ครับ
เอ่อเรายังไม่ปีนยังไม่ยังไม่ปีนให้มันยาวเกินอ่ะ
ไม่ให้หนักเกินไม่ให้ยาวเกิน
ไม่ให้หนักเกินไม่ให้ยาวเกินเพื่อที่ให้เขาอยู่ในกรอบในสวิงของเขาเพราะมีมีช่วงหนึ่งก็แอบเผลอไปลองเหมือนกัน
ครับครับ อืมโหนไปหน่อยบางทีนะ
ทีนี้กลับมาเอ้ยไม่ได้ละเพี้ยนเลยก็เลยต้องโอเคงั้นกลับมาเดิมแต่ตอนนี้เริ่มเริ่มขยับความยาวของไม้แล้วก็ระยะระยะอะไร
ครับ ความยาว
อืม
ก็ก็ดีขึ้นสำหรับในวัยเขา
แล้วเรื่องการเรียนอะ
ครับ
ของลูกเนี่ย
ก็ผมให้เรียนที่โรงเรียน American School เอ่อ American School of Bangkok ก็อยู่ตรงกรีนวัลเล่นะครับก็เอ่อด้วยเหตุผลว่าอยู่ใกล้บางนาเรา
อืม
อืม
อ่า
เราเราอยู่แถวบางนา
ครับ
แล้วก็สะดวกกับหลายๆสนามแถวนั้น
อ่า อืม
เออ
เลิกเรียนปุ๊บใช้เวลาสิบนาทีสิบห้านาทีถึงสนาม
อืม
เอ่อแล้วก็ซ้อมเสร็จแล้วก็ค่อยไปทำกิจกรรมไปไป ทานข้าวเย็นแล้วก็กลับบ้านคือให้มันอยู่ในรูทีนบีบเวลาเข้ามาเพื่อที่ให้มีเวลาพักผ่อนด้วยแล้วก็เวลาเรียนก็เอ่อก็ก็มีให้เขาด้วย
อืม ครับ อืม
ครับ
อยากให้เขาเดินเส้นไหนฮะระหว่างอาชีพกีฬากับ การเรียนหนังสือ
ผมว่ามันเป็นสองเส้นนี้ครับคือตอนนี้ก็ให้ เนี่ยทำตารางอย่างนี้ไปก่อนแล้วก็เล่นเก็บแมตช์คลาส F คลาส E ไปเรื่อยๆ
ครับ
อืม
จนเอ่อถ้าเขาเก่งกว่าที่เรา คาดไว้อะเขาก็ไปไปไกลแน่นอน
อืม
ครับ
แต่ถ้าเขาอยู่ในระดับหนึ่งที่โอเคถ้างั้นเรียน
อืม
เรียนก็เป็นยูอเมริกาก็คือเป็นแนวนั้น
อื
คือ
ก็คือไปเรียนด้วยไปฝึกซ้อม
ม
ครับ
กอล์ฟด้วย
ครับ
อืม
ครับ
แต่อยู่ๆแบบ เก่งขึ้นมาจัดแบบ
อืม
อย่างจีโน่อย่างเงี้ย
ครับครับ
เราจะปล่อยลูกไปไหมให้เป็นมืออาชีพเลย
แน่นอนครับ
แน่นอนเลยนะ
แน่นอนครับ
อืม
เพราะว่าเขามาตระกูลมืออาชีพทั้งนั้น
ฮะ
ใช่
เนี่ยตระกูลศรีชาพันธ์เนี่ย
<chuckles> แน่นอนครับ
ใช่
เขาไม่ใช่เล่นกับป้องแป้ง
เออ
<laughs> กีฬาเนี่ย
<chuckles> ครับครับ
เพราะว่ามันเห็นแววไงเพราะฉะนั้นเนี่ยอายุสิบกว่าขวบเนี่ยน่าจะเริ่มมองเห็นแววของลูกแล้วว่าจะไปยังไงได้
ครับครับน่าจะเห็นครับ
อืมแต่นักกีฬาเนี่ยบอลก็รู้ว่ามันไม่ใช่ง่าย
ครับ
นะในช่วงชีวิตที่บอลเอ่อเล่นเทนนิสกำลังดังพีคสุดๆเนี่ย เวลาพักผ่อนมันแทบจะไม่มี เสร็จรายการนี้เก็บเสื้อผ้าแพ็คใส่กระเป๋าบินบินนู่นบินนี่นี่
ครับ ครับ
นักกอล์ฟก็ไม่ได้ต่างจากเทนนิสใช่ไหม
เหมือนเหมือนกันเลยแล้วก็ครับเมื่อกี้พี่จักรพูดตรงนี้ดีแล้วเพราะว่าถ้าถุงกอล์ฟเราเนี่ยผมให้เขาถือถุงกอล์ฟเอง
เหมือนกันเลย อืม
ถุงกอล์ฟของเขาจะมีถุงกอล์ฟของเขาก็ไปเออไปไอ้ตรง oversize bag
ป๊าป๊าแต่ว่ามันหนักนะ
เอามา
<laughs> เนี่ยกำลังจะถามเลยเนี่ยป๊าป๊าไม่ช่วยได้ยังไงมันหนักนะ
<laughs> ไม้เทนนิสยังเบากว่าเยอะ
หมายถึงให้ถือเข้าตรงสายพานไม่ได้ให้ถือตลอดไงใช่ไหม
เออ เออ
เออ
เห็นไหมว่าต้องมันเริ่มเริ่มมีสร้างวินัย
เออ
สร้างวินัย
เล็กๆและเล็กๆ
ครับ
เออ
นะครับต้องใช้คำว่า
ครับ
แต่มันเหนื่อยนะ
เล็ก
มันเหนื่อยแล้วก็มันอย่างแข่งแข่งเดือนหนึ่งติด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 กันเงี้ย
เหนื่อยครับ ครับ ครับ
ไอโบลิ่งเรือ
โอ้โห นักเทนนิสก็เห็น
ใช่
บางทีโปรแกรมแข่งมันมันแน่นมาก
เป็น
อืม
แต่สนุกครับเชื่อเชื่อเลยว่าคือนักกีฬาทุกคนบางบางทีเนี่ยบอกเหนื่อยบอกเบื่อแล้วอะไรแล้วแต่ข้างในลึกๆเขาสนุก
อืม
เป็นว่ามันอาจจะต้องมีการพักผ่อนให้เขาเรียกว่า refresh ให้หน่อย
ฮะ
ให้มีความสดชื่นกลับมาหน่อยว่าทัวร์นาเมนต์มันแข่งตลอดทั้งปี
ๆครับ
ใช่
แต่ก่อนผมอยู่เมืองไทยปีละสามเดือนนั้นอยู่ต่างประเทศตลอด
ครับ
ครับ
อืม
โอ้วันนี้เนี่ยก็
แต่ก็นี่คือเขาเขาเป็นเอกลักษณ์ไง เวลาเขาแข่งขันที่ไหนที่ไหนชนะหรือไม่ชนะก็ยกมือไหว้เผยแพร่วัฒนธรรมไทยไปด้วยคุณภราดรเนี่ย
คือวันนี้ผมชอบมากเพราะว่าตอนนี้เรากำลัง ไม่ไม่ใช่นักกีฬาเอ่อคนแรกแล้วก็นักกีฬาระดับโลกเนี่ยที่มีลูก train ลูกขึ้นมาได้ระดับโลกอย่างที่เมื่อกี้ยกตัวอย่างแล้วอย่างปีเตอร์คอด้าอะไรเนี่ย
ครับ ครับ
อืม
พวกตระกูลคอด้าตระกูลศรีชาพันธ์แล้วก็ยังมีมีอีกหลาย
ครับ ครับ
หลายคนเนี่ย แล้ววันนี้ได้ความรู้เยอะเลยว่าเขามองยังไงเพื่อที่จะถ่ายทอด ให้กับ generation ต่อไป
สุดท้ายภราดร พี่อยากให้พูดถึงการสนับสนุนไม่ว่าจะภาคเอกชนหรือภาครัฐ
อืม ครับ
ในเรื่องของกีฬาในทุกวันนี้กับอดีตมันมีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน
ถ้าเทียบกับอดีตแล้วก็แน่นอนว่าทุกวันนี้ดีขึ้นเพราะว่าเริ่มมีทั้งเอกชน
อืม
ส่วนผมจะเน้นเอกชนเพราะว่าเอกชนก็เข้ามา support เยอะแต่ว่าในส่วนของภาครัฐผมคิดว่าเราน่าจะทำได้มากขึ้นกว่านี้
ครับ มากขึ้นกว่านี้
ดีกว่านี้
ครับเพราะฉะนั้นอย่างอย่างทุกวันนี้ก็คืออย่างการกีฬาแห่งประเทศไทยนะฮะก็คือจะ
เลย
support ทุกทุกชนิดกีฬา
ครับ
โดยที่ส่งเงินสนับสนุนไปแต่ละสมาคม
อืม
ทีนี้มันก็เลยเป็นสายย่อยออกไปว่าเทนนิสทำแบบนี้กอล์ฟทำแบบนี้
อืม
ว่ายน้ำทำแบบนี้
อืม
ก็อาจจะต้อง มีเรื่องของรายละเอียดลงไปในการจัดการอีกหน่อย
เพิ่มมากอีกสักหน่อยเพราะว่ามันมีเงินกองทุนสนับสนุนกีฬาอยู่ที่เก็บภาษีจาก
ครับ ครับ ครับ
ภาษีบาปเนี่ยนะฮะ
ครับ
ได้เยอะทีเดียวปีปีหนึ่งตอนนี้ก็เอามาในรูปของอ้าวได้เหรียญทองเอเชียนเกมได้ตังค์เท่านี้เหรียญทองโอลิมปิกได้เท่านี้
ใช่ ครับ
อะไรต่างๆพวกนี้มันน่าจะเพิ่มได้อีกเพื่อเป็นแรงจูงใจให้เยาวชน
ครับ
ได้เข้ามาสู่กีฬามากขึ้น
ครับ
เพราะว่าเอออย่างอย่าง
แล้วกอล์ฟเนี่ย
อืม
พี่อยากให้ เจ้าของสนามกอล์ฟทั้งหลายแหล่เนี่ย สักบ่ายสามได้ไหมให้เด็กๆได้เล่นฟรี นะ
ครับ
แล้วภาครัฐช่วยทำอะไรให้เขาหน่อย
ครับ
ของสนามกอล์ฟเอกชนเนี่ยนะฮะโอเคไม่ไปรบกวนเวลาเงินเวลาทองเขานะ อันเนี้ยเราจะสร้างนักกอล์ฟได้สู้เกาหลีได้นะ
ครับ ถูกต้องครับ เพราะว่าทุกวันนี้บางทีน้อง
อืม
ๆ ที่เล่นกันในทัวร์เนี่ยก็บอกว่า พี่มีสนามไหนที่แบบว่าไปซ้อมแล้วแบบเอาเช้าเลยก็ได้พี่ หรือช่วงไหนก็ได้ที่ผมได้ตีสัก เก้า หลุม หรือ สิบ กว่าหลุม
อืม
เพราะว่าการออกรอบแต่ละครั้งเรารู้ว่ามันมีค่าใช้จ่าย
เยอะเยอะ
ใช่ แล้วก็ แต่ถ้าเป็น เป็นโปรหรือการที่จะ เอ่อ ติดทีมชาติเนี่ย หรือเป็นทีมชาติแล้วเนี่ย
อืม
คือจะต้องมีสนามให้เขาซ้อม
ครับ
คงไม่ใช่สนามเดียว
อืม
คงต้องเป็นหลายสนามในของสมาคม เอ่อ กอล์ฟ
ฮะ
ใช่ไหมเอ่อ
อ่า
เขาเรียกว่าสมาคมสนามกอล์ฟใช่ไหมครับ
อืม
ที่ ที่จะให้การสนับสนุนเพิ่มเติม
อ่า บอกเรามาเลยนะครับรายการเรายินดีที่จะ โฆษณาให้สำหรับสนามนั้นๆที่ช่วย เด็กๆเยาวชนอะไรต่ออะไรได้มีโอกาสได้เล่น
โดยเฉพาะอย่างยิ่งผมต้องใช้คำว่างี้นะครับที่เราเราคุยกันมา สนามกอล์ฟของรัฐนะ ซึ่งมันเยอะมากนะครับคือสนามที่ใช้ภาษีประชาชนไปสร้างไม่ต้องพูดว่าเป็นอะไรบ้างนะมันมีเยอะมากชลประทานเขื่อน กองทัพอะไรต่างๆนะครับอันนี้คือเป็นของรัฐซึ่งซึ่งอยากจะให้เข้ามา
อ่า
ดูแลหลานๆเยอะๆนะครับที่ดังนั้น
ครับ โอเคขอบคุณมากครับคุณภราดรศรีชาพันธ์
ค่ะ <chuckles> นั่งมองหน้าปะ ครับผม
และคุณเชอรินพัฒนรินทร์ศรีชาพันธ์
<chuckles>
ต้องมาบ่อยๆนะผมอยากจะอัปเดตไง
ได้เลยครับ
คืออยากจะอัปเดตพอแปดขวบโอ้เป็น
ครับ
เดี๋ยววันหลังมาอีกนะคะ
อีกแบบแล้วอะไรทำนองนี้
ครับ
เดี๋ยวดูดูตัวเองในทีวีแล้ววันหลังมาอีกนะลูกนะ
นะครับ สิบขวบ
อืม
โอเคค่ะ
จำได้ไหมเดี๋ยวกลับไปได้ทานไอติมแน่นอน
อาปาลินเมื่อยแล้ว
โอเค
อ้าวไปแล้ว
<laughs>
<chuckles> เดี๋ยวพาไปยืดกล้ามเนื้อ <chuckles>
โอเค ขอบคุณมากคุณ
โอเคขอบคุณที่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ภราดร
ให้เกียรติ
ขอบคุณครับ
สวัสดี
ขอบคุณที่ให้
ขอบคุณครับ
ค่ะ
เกียรติครับ
ขอบคุณ
สวัสดี
บอล
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ